พระพุทธเจ้าสอนลูกพระราหุล เรื่องของความซื่อสัตย์ เรื่องของการไม่โกหก เป็นความสำคัญเป็นคุณธรรม คุณค่าของชีวิต ท่านทรงตักน้ำขึ้นมาขันหนึ่ง แล้วก็บอกราหุลว่า ราหุลเวลาเธอโกหกนี้ก็เหมือนเธอเทน้ำออกจากขัน พระพุทธเจ้าก็จะเทน้ำทีละนิดออกจากขัน พอโกหกทีนึงก็เทน้ำออกจากขัน หน่อยหนึ่ง โกหกอีกครั้งก็เทออกไปเรื่อยๆ ถ้าโกหกบ่อยๆต่อไปน้ำจะไม่มีเหลือ ในขัน ก็เหมือนกับความดีความเชื่อน่าเชื่อถือของเราจะหมดไป ถ้าเราโกหกต่อไปเรื่อยๆต่อไปจะไม่มีใครเชื่อถือเรา เราจะไม่สามารถพูดอะไร ตกลงอะไรกับใครรับปากอะไรกับใครได้ สัญญาอะไรกับใครไม่ได้ เพราะจะไม่มีใครเขาเชื่อถือเรา เพราะเราไม่มีความน่าเชื่อถือหลงเหลืออยู่ในใจเรา ใจตัวเราก็เหมือนกับคนไม่มีคุณค่าราคา ฉะนั้นสัจจะวาจานี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะเราอยู่ด้วยกันนี้เราอยู่ด้วยการพูดคุยกัน ด้วยการ ไว้เนื้อเชื่อใจกัน จะพูดอะไรจะทำอะไรก็ พูดไปแล้วก็ต้องทำตามที่เราพูด เราถึงจะ มีศักดิ์ศรีมีคุณค่า ถ้าไม่มีคนเขาเชื่อถือเราแล้วเราไม่มีศักดิ์ศรีคนเราอันดับแรกที่เราต้องรักษาให้ได้ก็คือ สัจจะความซื่อสัตย์ความซื่อตรง อย่าโกหกหลอกลวง อย่าฉ้อโกง ดังนั้นการมีศีลนี้มีคุณค่ามีประโยชน์กับชีวิตของเรา จะทำให้เรื่องของเรื่องวุ่นวายต่างๆนี้น้อยลงเบาลง ทำให้สิ่งที่หนักนี้เป็นเบาได้ ถ้าเรามี ความซื่อสัตย์ ทำผิดก็ยอมรับผิดอย่าโกหก ไม่ให้เสียหายคนเราทุกคนเกิดมา เป็น มีการผิดพลาดได้อย่างโบราณที่เขาว่าอะไรสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง แล้วเราคนธรรมดาสามัญที่มีกิเลสตัณหาเต็มอยู่หัวใจ ทำไมจะทำการผิดพลาดไม่ได้ อาจจะพลาดเพราะรู้แก่ ความโลภรู้แก่โทสะ คนเรามักจะทำผิดเวลาที่เราเกิดความโลภขึ้นมามากๆหรือเกิดความโกรธขึ้นมาควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ก็จะไปทำบาปกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าการทำผิดนี้เป็นสิ่งที่ต้องมาปกปิดกัน ถึงว่ามันไม่ดีก็ตาม แต่ก็ไม่ควรที่จะโกหก คนอื่นอย่าไปปกปิดด้วยการโกหก พยายามมีสติ คอยห้ามใจอย่าไปทำมัน บาปที่จะตามมามันก็จะไม่มี นี่ก็คือเรื่องของความรู้ทางธรรม ที่ต้องควรจะเรียนรู้ควบคู่ไปกับความรู้ทางโลก